ไทโส้สวัสดีครับ
หนึ่งเส้นหรือสองเส้นหัวหน้า
ฮะ
เส้นเดียวเนาะ
เอาเดี๋ยวพอ รอครับรอคุณนะคุณใดเรียกว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC อ่ะนะครับผมก็จะเอากรอบล็อกให้เสร็จนะครับผมเหลืออีกแถวหนึ่งนะครับผม FC จะได้ฉาบจบงานฉาบนะครับผม แล้วผสมปูนแข็งแล้วนะครับผม FC นะ อยู่แล้วน่าจะมี
เตรียมตั้งหน้าต่างนะครับทุกคน เตรียมตั้งหน้าต่างตรงโน้นนะฮะ
ไอ้นี่
กดได้ไหมในรังเลย ได้
มันไม่มีปุ่ม
โอ้พี่บ่าวสุดยอดเลย
ได้เก้าเหรอเฮ้ยเก้า
โดย
มานาทีนี่
ตรงนี้ก็ผสมปูน
อ่ะ
เดี๋ยวผมไปผสมปูนให้พี่บ่าวก่อนนะครับผม
เดี๋ยวที่มัน
พี่บ่าวสุดยอดมากเลย
อย่าแย่งนะ เดี๋ยวหาว่าผมแย่งไงพี่ ผม
ล่าสุดไม่มีใครกล้าแย่งอาชีพของโกโกไลท์เลย
ไม่ นี่นะครับ
ผสมแค่นี้ป่ะ
เออเอาให้เอาให้มันไม่พอคุยว่ากัน
194 หาร 2
อ๋อ ทำให้มันเหนียว
เออเดี๋ยว
94 198
นะรอปูน
98
รอเก้าวัน
ก็เป็นบรรยากาศโอ้พี่บ่าวกวาดโอ้
เหลือ
87
อีกนาที
โอ้
87
พี่บ่าวก็กวาดแล้วนะท่าน
87
ทางโน้นก็เตรียมตั้งหน้าต่างเนาะ
ไอ้หนูเอาหน้าต่าง
นี่เอาตามพี่ได้วันนี้
เอาต่างขึ้นให้ได้ป่ะ
สองบานสองบานข้างหน้า
สองบานใช่ไหม
โชว์ขึ้นโชว์กัน
โชว์ก่อน
ข้างก็เท่าไหร่
ยอดเลยพี่บ่าวจะโชว์ก่อน
ให้มัน
สองบาน
แกะนะ
บานเลย
กับตันเชื่อมเดี๋ยวเราแกะดูวัดแล้ว
โอเคครับผมก็ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ วินาทีสำคัญ
ใช้งานเลย
อ่ะพี่บ่าว
ไป
เอาด้วยป่ะ
เลย
ดูครับ จัดไป
ไม่ตัดหรอ
ปากจ้า เย้ เห็นลึก บอก
ยังไม่หลับนะ
มันไปตึ๊บเปิ้ลหัวแตกพี่เอ้ยไม่อะไรเลย
นะ
มีความขบวนนั่นเลย
ไปก็บอกโซ่ตาไปเลย ฮะ
เออ ดูคลิปไป ว่า
ที่ไหนได้มันมีไม้ฝาด้วย
เออ
จะได้เชื่อมสองที่กันไหน
นะ
ยังไม่เต็มไหม
นะ
เชื่อมยังไงกันนะ
ปาดเลย
ได้
เตะ
ไอ้ไอ้ที่เล็กอะไรพอดีนะ
ปีกเลย เส้นนั่นแหละ
เชื่อมจะแปรนะกิน
ระวังพอดีเลย
เสร็จแล้ว
พอไม่พอก็ต้องสมนี่ครับ เดี๋ยวมานะครับเราก็ก่อบล็อกเหลือหนึ่งแถว นะครับ FC
ตอนนี้ก็กำลัง
นี่เรา
จะเชื่อมนะครับติดหน้าต่าง
อ๋อวันนี้งานฉาบน่าจะ
ตอนนี้หน้าต่างก็แกะแล้วนะครับ
เสร็จหรือเปล่านะครับ
ฮัลโหล
สวยจังเลย
ฝากรักฝากใจ
ดึงให้ขาด
ใช้กระสันมาได้
แหวกออกมา แหวกออกมา ออก
ที่แหวกไป
แหวกตูดแล้วตูดลง โอ้สวยจังเลย โอ้มีมุ้งลวดด้วยตัวนี้ เด็ดมากเลย
ใช่นอนไม่ต้องกางมุ้งเลย
แจ่มเลย สวยเลย
จัดหนักจัดเต็ม
เดี๋ยวนะยกออกมาดิ เปิดยก
อะไร
ในหัวในท้าย นี่ก็
นี่มั้ง เป็นของคุณลุง
นี่ก็
เอ้าเฮ้ย
เจอ
ไหนกระดาษ
วาง มันคือหมวก
อันนี้ ล็อกยังไง
นี่แหละเนาะ
สาวยูบ้านนา
มันไม่ตรง
แข็งครับแข็ง นี่ตีใส่เลยเหรอ
นี่
อันนี้ยึดตรงนี้เหรอ
ใช่เอาตัวนี้
ยังไม่ได้ล็อกมันหรอ
เดี๋ยวกดลงก่อนเดี๋ยวเหยียบก่อน
ครับผม
เพราะมันโก่งเยอะไป ลองบ้านหัก
จากไป ตามลม
ต้องใช้น้ำหนัก
แม่ตาคมสาวเหล่าฟังจันทร์
สีมีกระดาษ
ทำอะไร
บังไง
แต่ว่าก่อบล็อกต้องรอให้มัน
อ้าว
ก่อทีเดียวก็ไม่เหมาะนะต้องรอให้มัน
ใช้อะไรบัง
ไม่ใช้
แข็งตัวก่อน
เราจะรู้
ใช่เหรอ
จะได้ไม่เสียทรง
หรือว่าใช้กระดาษบังไง
เดี๋ยวต้องมันหลุม หน้าต่างใบเดียวเนาะ
เดี๋ยวนะ
เอ้าพ่อทำสวยมากเลย
ดูกันดีไม่ทำ
เด้งไหม
ดูดขึ้น
เด้งขึ้นเหรอ
เหล็กตัวนั้นมันดันขึ้น ครับเดี๋ยวจะเชื่อมดูว่าหน่อย
งอไว้เลยก็ได้มั้ง เพราะว่าเราจะยกขึ้นอยู่
ใช่ไหม
งอทับไปเลย
งอตัวนี้บ่
เอองอ
ทับนี้เลยบ่
ฮะ
งออยู่เราจะยกขึ้นมา ไม่น่าเลย เดินได้พอดี
ฝาก
ตายก็พออยู่เนาะ
ผมก่อสร้างเนี่ย แต่มันดึงดึงดึง ผมจะขายของ
อันนี้มันยาวเกินไหมเดี๋ยวเรางอ
เด้งไหม ได้
ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ตัดออกบ่
ได้แล้ว
นั่นใช่ไหม
แน่นครับ
เนี่ยเราก็
วิชามาร
ร้อยสวย ขึ้นเลยบ่
เดี๋ยวเราตั้งขึ้น
ดีครับ
เป็นไงนะ
เดี๋ยวเตรียม
ไม่เป็นไร
วิชามาร
คลิปนี้
เอา
ส่วนจะเปิด
ครับผม
ก็อัปเดตล่าสุดเนาะเตรียม
เออ
นั่นแหละครับผม
วางหน้าต่างบานแรก
ก็จะยกหน้าต่างมานี้ผิด
เอ้า ผมเอ็นนอนได้อยู่เอ็นได้อยู่เนาะ
ไปถอดหน้าต่างนะครับ
ลงกายลงนอนกอดหมอนเคียงร่างปลาตู้ปูหายากกว่านี้เนาะ
ผมไม่ถือแล้ว
โกมล
โอเคครับผมคลิปนี้
ตามนั้นครับเป็น
<coughs>
วันนี้ก็
ครับผม
โดย
โดย
โอ้มาก็หาวพ่อมันเลย มาก็หาวอีก
จุดขายได้จุดขายของช่างไม่ได้
เอาแน่นเลย
มาแต่ละตัวรอดป่ะเนี่ย ดูน้ำน่าจะรอด
หมาตัวนี้หลับไม่รู้เรื่องอะไรฮะไม่ใช่มันตายแล้วเหรอ
เหนื่อยแล้วมันหมดแรงแล้ว ให้มีแรงไง
มันกอดขากล้องผมแบบ
<coughs>
คือมันทำอะไรหนูหลับตอน ไม่เคยเรื่องนั้นนะ
วิชามาร ชามาร
สวย วินาทีสำคัญเนาะเตรียมติดตั้งหน้าต่างบานแรกนะฮะตอนนี้ การเชื่อมเหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาเลยไหม หรือว่าเอาไว้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะคือการเริ่มติดตั้งหน้าต่างแล้วเนาะ อีกนาที
แถวสุดท้ายแล้วแถวสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว สุดท้ายไอ้เจ็บ
สุดท้ายไอ้ก็เจ็บ
เอาขึ้นต่อนะ
ไอ้เจ็บ
ลงมาเลย ไอ้หนู
หืม
เอง
ใช้โปร
สวัสดีครับทุกท่าน
เพราะว่าหายโอ้แม่เขา คนที่เจ้านั้นหาก
โอ้ พี่เอิร์ธ ไปกินเลย
ผมเหรอ
เออ ไปเลย
ได้แน่นอน
เดี๋ยวเลย
ผมแต่งเองนะเนี่ย
ฝากรักเอาไว้ในใจของเธอ ให้รู้เสมอ ว่าเธออยู่ที่ไหน
2x2 ก็เบื่อแน่เนาะ เอาหนัก
เอาเยอะหน้ารถ
ฝากฝากใจ ไป ตามลม
2x2 นะ
นะฮะ เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวไป2 คูณ 170วะ นี่170
เออ ได้พอแล้ว
170เนาะ
เออ
2 คูณ 170พอดีเนาะ
เออ
นี่180 180เนาะ
เออ
2 คูณ 180สุพูอยู่เนาะ เรือมงกีดะ แต่สะดงยานางนะมงเตียงอดะสลกทรง
เออ
เตียงเซิร์ชเจอคงกรองงี้180
เออ
2 เมตรคูณ 180พอดีแมตรเลย180 คูณ 200ดีสวย
เดี๋ยวคันห้องก็จะเสร็จแล้ว อาจจะมีข่าวดีปีใหม่อะไรใช่ไหมดูทางแล้ว เด็กๆจะได้เข้ามาอยู่บ้านนอนห้องใหม่แล้วนะผมว่าเนี่ย น่าทันนะผมว่านะ น่าได้อยู่ เพราะว่าก็ไม่มีอะไรแล้วคันนี้ก็ประกอบโครง แล้วก็ยิงเชล่าก็เสร็จแล้วนะไอ้ที น่าจะไม่นาน ทางนี้เราคิดเลย ผู้หญิงชื่อสอน เดี๋ยว โอ้ ติดมือ
90 เซน
โอ้ตรงนี้ นะเอาเลย ท้าย โอเคนะ วันนี้ดูแต่กรอบบล็อกนะอย่าเพิ่งเบื่อนะ FC นะ ดูไปก่อนนะครับกรอบบล็อกเดียววันนี้เหลือ แถวสุดท้ายแล้วผมครับรอครับสวัสดีครับ